ลูกน้อย ที่น้ำมันพาลอยไกลจากกาดคนมาปกป้อง พอหรือมาครองพระพารา เพราะการคนมาปกป้องครองปาราของป้าควารู้แต่ ส่งทำการแก่กัน เรียบสั่งยอดประตูกูประไตมาปลาใจอยู่ที่หน้า บัลลังก์ทอง ที่นี้คนเราเนี่ยนะ ก็ว่าการที่เราจะแก้ไขปัญหาเราก็ต้องหาสาเหตุ ที่ทำให้เกิดปัญหา เปียก แต่สาเหตุของเราที่ได้เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่ารู้สาเหตุสักเท่าไหร่ก็แก้ไขไม่ได้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ กระแสน้ำมันได้เกิด ขึ้นกับนครกำแพงทองอย่างนี้คืออุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ ราชมารของเราตอนนั้นอายุได้แค่เพียง6 เดือน ผู้รับผิดชอบดูแลราชมารในขณะนั้นก็คือแม่นม แม่นมทั้งสองคนต้องสูญสิ้นชีวิตไปกลางกระแสน้ำ เบก โชคดีนะเบกที่วันนั้นหม่อมฉันน่ะ ไปให้แพทย์หลวงถวายการรักษาใช่ ถ้าหากว่าหม่อมฉันอยู่ใกล้ราชกุมารผู้นั้น ปัจจุบันหม่อมฉันก็ไม่มีโอกาสที่จะมานั่งทูล ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ทูลกระหม่อมในขณะนี้ใช่ น่าสงสาร ราชกุมารของเราและแม่หนุ่ม จะต้องถูกกระแสน้ำพัดพาไปพร้อมๆกัน แต่ก็ยังโชคดี ที่ฉันได้ทำเหรียญเหรียญหนึ่งแขวนไว้ที่พระศอหรือที่คอของราชกุมาร เหรียญเหรียญนั้น มีตัวอักษรย่อว่ารอเรือวอแหวนและก็กอไก่ รอเรือคือรัตนโสพลชื่อของฉัน วอแหวนคือวิมลจันทร์ชื่อของเธอกอไก่คือนครกำแพงทองแห่งนี้ และแน่นอนที่สุดถ้าหากราชกุมารผู้นั้นยังมีชีวิตรอดในขณะนี้ เขาจะต้องมีอายุ 20 ปี มีเหรียญแขวนไว้ที่คอ มีเบื้องหลังจากการพัดพาของกระแสน้ำ เปียกครับทูลกระหม่อม วันนี้ทูลกระหม่อมจะให้นายพลประกาศเรื่องนี้ต่อไปใช่ ครั้งก่อนที่เราเคยประกาศมานั้นการสื่อสารมันไม่เข้าหน้า การสื่อสารมันยังบกพร่อง แต่ครั้งนี้ฉันคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหรือข่าวนั้นจะต้องกระจายไปยังหูของผู้ที่เป็นราชมารของเรา ท่านเจียนตุลกระหม่อมรับสั่งแก่นายพูนแต่เบก ท่านผู้ใหญ่ โดยกล่าวโดยกระหม่อมก็เดชะการถวายบังคมไม่ใช่กระหม่อมพอที่เคารพ ข้าพระพุทธเจ้าผู้ใหญ่พูนได้ข้ามาคว้าม่อมพอตามประกาศรับสั่งไปจุกัน เป็นไงบ้างท่านผู้ใหญ่ตอนนี้สบายดีหรือเปล่า ไม่ดีไปจุกัน ประชาชนก็เดือดร้อนกันมั่งในบางโอกาส แต่คราวกระหม่อมมอบมาตรการประหยัดให้กับประชาชน อะไรที่นายพูนทุกสิ่งทุกอย่างไปจุกัน บ้านไหนที่เคย เดือดร้อนเรื่องกินเรื่องยากก็ใจอดออมเรื่องยาก บ้านไหนเรื่องควายก็ต้องให้อดออมเรื่องควาย คือการใจควายกว่านี่มันลำบากไปจุกัน ควายกว่านี่ถ้าใจมากใจตั้งมาก เหมือนกันกับควายนู้ถ้าใจควายหมาก็ต้องรุ่นคืนเข้าไปหมาพอกินคืนหมามันเปลืองไม้คืน นี่เรากระหม่อมเคยบอกว่าคนที่ใจควายอยู่ประมาณ8 ดวง ให้หลอดเลือดที่คือหลอดเลือดครึ่งนึง บ้านไหนที่ใจที่ดวงหลอดเลือดจ้องบ้านไหนใจจ้องดวงหลอดเลือด ดวงหนึ่งบ้านไหนที่ใจดวงหลอดเลือดสีกหนึ่งอ้าว และที่นอนน่ะงอป้า มันไม่ได้หรอกนายพูด ไอ้การประหยัดเช่นนั้นมันค่าเท่ากัน ไอ้ทีนี้การประหยัดน้ำก็เหมือนกัน เรื่องประหยัดน้ำเราก็มั่มนึกถึงเมียเรา ทำไมออกเมียเราก็มั่มประหยัดอย่างแรงไปจัง อันในคนเราก็มั่มมองลบจากตะมานพอไปตึงจัดการ อาบน้ำพออาบได้จ้ำตั้งเมียว่าพอแล้ว ทำไมประหยัดน้ำห้ามอาบเร็วไม่อาบเร็วเราประหยัดน้ำ เมียในพูนบอกไปโยกัน บอกจำจัดการอาบน้ำแต่ที่ล้างรถจะได้ต้องที่เมียว่าพ่อก็ไปล้างที่ตะมานลูกเราประหยัดน้ำ เจ็ดอาบน้ำเจ็ดไปตึงกินข้าวพอกินข้าวหมึกน้ำแก้วไม่ตันหิมหมึกแก้วตีจ้อง เมียว่าพ่อ เราประหยัดน้ำทีนี้เราก็มั่มโกรธไปตึงนอนรับพอคืนนั้นมาการเย็นและก้นยับตกแจ๊กตรงใจเมียเขาเกือบอยากจมเรียกขึ้นเนาะวะ ไปตึงเราก็มั่มนอนอยู่เขาคลานเขาไปแก่แล้วเขาคิดปีปูน ก็ขึ้นเลยเรามั่งไงจะดี แล้วนายพูนว่ายังไงไม่เรารับเราว่างนี้ไม่ได้ยุ่งประหยัดน้ำอ้าว <laughs> ทูลกระหม่อมก็ทรงโปรดปรานอยู่ได้นายพูนเนี่ย นายพูนนี่พูดติดตลกจริงๆแล้วประชาชนก็ไม่เดือดร้อนอะไรเดือดร้อนมั้งไปอยู่กับประชาชนที่เดือดร้อนกันถนนหนทาง คือถนนหนทางเนี่ยยามหน้าแล้งที่มันเป็นต้นเดือดร้อนประชาชน ยามหน้าฝนก็เป็นเตือก หน้าฝนเป็นอะไรนะเป็นเตือกไปอยู่กับเตือกอะไรอ่ะ ในพูนทุนเป็นภาษากลางที่ คือดนที่ไม่ได้ธาตุยางมดต่อย ยามหน้าแล้ง เป็นตุน ยามหน้าฝนเป็นเตือก เป็นเตือกยังไงมันแปลดแปลดไปดูกัน แปลดแปลดยังไงอ่ะคือมันเป็นเตือกมันแล้วมันมีผลเสียกับการขับขี่ยวดยานยังไงบนถนน คือมันเดิน รถขี่ไปแล้วราดไปดูกัน ราดนี้คืออะไรราดคือการเอาล้อหลังไปก่อนล้อหน้า แล้วล้อหน้าทำไมมันไม่ไปก็เบรกไว้เด้อไม่ไปอยู่กันแล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะคือเตือกตรงพระจุกในพระราชบังโคลนเอา ในผู้นี้ทูลคำราชาไม่ค่อยจะถนัด คำราชาศัพท์นี้เป็นยังไงนายพูน จริงไหมโยกันวันก่อนทราบข่าวว่าพูดคุยอะไรรู้ทูลอะไรแก่เชื้อพระวงศ์เนี่ย มันคนใกล้ก้องอยู่กันในราชประโยชน์ที่นี่เชื้อพระวงศ์เสด็จเราก็ม่อมตรงคนเมียใกล้พระโจรอยู่ถ้าบอกก็เสด็จกับข้าราชการก็ติดตามกันมา นายจันผู้ใหญ่ก็คือเชื้อพระวงศ์ก็มา ก็พูดราชาจับตั้งเพต้นกล่าวก็ม่อมกันไม่ทูลราชาจับคำการไรอยู่ถือว่าไม่เป็นการให้เกียรติก็เลยจัดการบอกก็ตามกันทูลเป็นราชาจับทันที แล้วก็ถามว่ายังไงอ่ะ เอา ขายปลาช่อนเหรอ แล้วนายพูนว่ายังไงพระเจ้าค่ะ ปลาช่อนนี้กิโลละเท่าไหร่ แล้วนายพูนว่ายังไงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ที่สวรรคตแล้วกิโลกรัมละ40อ้าว ไอ้ที่ยังไม่สวรรคตยังเสด็จไปเสด็จมาอยู่ในพระราชพุ่นนั้น กิโลกรัมละ60อ้าวและตัวนั้นทำไมว่ายน้ำหงายท้องล่ะนายพูนว่ายังไงทรงพระประชวรดูที่ ทำไมถึงประชวรเสวยเบ็ดเข้าไปอ้าว ดูตูนก็ไม่ได้ยังไงอ่ะ คงไม่ค่อยจัดสรรทัดเรื่องนี้ ก็ฝึกฝนขึ้นมาสิ นี่ถ้าข้าราชการจากบ้านเมืองอื่นมาแล้วไม่ไข่หน้าเขาเหรอ แล้วเราจะอนุญาตให้นายพูนก็บอกพ่อทำไมใช่ไหมนายพูนทูลกระหม่อมก็ทรงโปรดปรานอยู่อย่างนั้นนะ เอาล่ะนายพูนไปอยู่ วันนี้นายพูนจะต้องประกาศข่าวนะ คือการราชกุมารของเราผู้มีเหรียญอักษรย่อรอเรือวอแหวนกอไก่ มันกับกรังก่อนก้นใช่ ที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไปเมื่อครั้งอุทกภัย ตามที่เราเคยให้นายพูนประกาศ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาประโยคครับ รู้หรือเปล่าว่าอุทกภัยนั้นคืออะไร น้ำท่วมไม่อยู่กับเรียกถูกเรียกถูกต้องไม่อยู่กับภัยทั้งหมด น้ำท่วมเรียกอุทกภัย ถ้าพายุพัด วาตภัย ถ้าไฟไหม้เรียกอะไรดับเพลิงไม่อยู่ ไม่ไฟไหม้อ๋อกี่ไฟลืมหันในน้องไอ้เหลืองเหลือนั้น เชิญทนายพลประโยคกับคราวกระหม่อมกราบถวายบังคมลาจึงโชคดีประโยคครับ เมื่อทรงพระองค์รับสั่งเสร็จเสด็จประทับ พูดคำนับและปากาย บัดนี้ไม่เลวเลย มาโกโกโฆษณานี้ตัวราใจ เพื่อประใจบอกเรา พูนจะเล่าต่อผู้คน ประกาศให้ประชาชนได้รู้ ให้ทั่วทุกราชทิศ ยังไม่กันนี้ วันที่30 เดือนมีนา องค์ราชาได้บอกข่าว ให้ผู้นายนำเรื่องราวมาบอกข่าวโฆษณา งาองค์ราชกุมารกระแสน้ำพัดผ่าน มา20 ปี ต้องพัดออกจากธานีผู้ทำหน้าที่โฆษณา ราชกุมารอยู่ที่ไหนผู้ลาใจมาบอกต่อ มาบอกทั้งแม่บอกทั้งพ่อ ตามที่ได้รับสั่งมา วันที่30 มีนาคำสั่งราชาให้โฆษณาเร็วไว รีบกล้าตามคำสั่งผ่านพระราชกุมาร ไม่เร็วไหล กระแสน้ำพัดพามาไง บอกคนทั่วไปตามโฆษณา ที่ยกยิบเรื่อง20 ปีพา มายกยิบ20 ปีที่พาน บอกทุกท่าน ในปัญหา ราชกุมารกระแสนำปัดฟ้า องค์ราชาจากเมืองกำแพงทอง ให้ปุ่นนายป่ากายอยากให้พระมาบอกมิตรยาชื่อฐานสังฟอง คำสั่งจากเมืองกำแพงทองบอกญาติพี่น้อง ตามบ้านมา มาเร็วจะบอกมิตรญาติชาวนครศรีธรรมราช ไม่มีปัญหา แวเวียนแวไปแวมา คุณป้ากายามาโฆษณาทันที มาบอกกับท่านทั้งปวงงานของคุณลุงพวง จังเส้นดี มาถึงที่จนวันนี้ บอกน้องปีตามคำสั่งราชาว่าราชกุมารนั้นลอยมาแล้วตรงท่านน้องแก้วเสียหนักนักหน้า20 ปีผ่านที่ราชกุมารลอยมานี่องค์ราชาแกมาบอกน้องปี มีเรียนอักษรย่อ รอเรือว่าเว้นกอไก่ บอกมาเร็วไว ตามโนดไทยหรือองค์ราชาให้มาประกาศบอกมิตรญาติที่นี้ตั้งน้องตั้งปีคุณประกาศนะ ฝากบอกกันมา ฝากนายนั่งที่ชื่อวีระ ช่วยบอกให้ช่วยบอกกันนะวอนปีวีระช่วยประกาศง่ายกัน ประกาศเอ้ยช่วยประกาศฝากนั่งสามาน้องใจท่านนั้น ช่วยบอกให้กันคำสั่งราชัน ให้หากุมาร คุณนายฝากนั่งฝากมานั่งรัตนาก็ช่วยบอกให้กัน ไปเล่นนั่งบอกคนมาครันช่วยประกาศให้กัน เรื่องรัตนี คุณนายฝากให้ประกาศบอกมิตรยามาในวันนี้มาถึงที่ชนจังหวัดนครศรี การคัดเลือกทหารก็มีในวันนี้คุณได้เข้ามา งานคัดเลือก บอกหัวคง พี่และน้อง พี่นี้นะ ทหารก็รื้อที่ป้านมา ทหารก็รื้อที่ป้านมา จากก้าวามาเลือกกันนี้มาปีนี้วอนน้องไว้ดุน พวกคุณน้องเอ้ยอย่าลบหนี้ถ้าประสบการณ์ด้านทางที่มี ให้น้องผีมากัดเลือกกัน ฟันเลือกที่น้องจะมี น้องผีผีอยู่ดีต้องโชคกันเพราะจากแฟนแฟนและจากขอแฟนจันจากแม่คนนั้นและจากแฟนเจ้าเตมีไปเป็นสารน้องเอ้ยรับใจชาติเป็นสารไปรับใจชาติปีพูดประกาศน้องย่าใน นี่อย่าไปใจเบียดใจนายที่พี่น้องคนดีรุ่นนี้ก็ไม่ทำจะไม่คนนั้นเคยทำกันแล้วรุ่นนี้ รุ่นนี้น้องแก้วพี่บอกว่าต้องทำไอ้การเสียเบี้ยทำใครทำไม่ใจใจทำที่พูดประกาศมาเป็นรั้วของชาติถ้าไป2 ปีจะยังสักที่ขึ้นมาในหน้าได้แต่งเครื่องแบบจังทุกผู้ได้ได้รับใจใจจ้ารักษาหน้าเขตกัน พูดได้ว่าน้องพี่นี้ นครศรีก็ถึงเมืองคนดัง ไม่แต่กับเมืองตรัง เมืองคนดังนายกชวนหลีกภัยนายพูนประกาศไม่ญาติได้รู้บอกทุกโก มาไม่เลวไหลแต่ขอจบเพลงมันเลงกับปิดไป ก็กลัวร้องไปและท่านจะเสียเวลาจะขอจบเพลงมันเลงประกาศนำนิยายหมอกยาจมต่อกันนาตอนนี้คุณนายขอจบเพลงโฆษณาตอนนี้คุณนายขอจบเพลงโฆษณา และนำนิยายขึ้นมาว่า บริการนาพา กันต่อไป